ประการที่ห้านะครับ ผู้ที่จะเป็นสุขได้ก็คือผู้ที่มีใจเมตตา ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะรับพระเมตตา มัทธิวบทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบ บุคคลผู้ใด มีใจกรุณานะครับใจกรุณาหมายถึงว่าพระเจ้าทรงพอพระทัย มากกว่าการที่เราทำทานหรือว่าทำบุญซะอีกใช่ไหมครับ ถ้าเรามีใจเมตตาเพราะการการให้เป็น เป็นการ มีความสุขยิ่งกว่าการรับใช่ไหมครับ บางทีคริสเตียนเราก็ ไม่ได้มีความ เมตตากรุณาต่อกันนะบางที ความกรุณาเมตตานั้นอาจจะขาดไปนะฮะแต่ว่าพระเยซูเน้นย้ำว่าถ้าเรามีใจกรุณา นะครับโดยเฉพาะกับพี่น้อง ผู้เชื่อด้วยกันนะครับ พระเจ้าจะให้เรา ได้รับพระกรุณาตอบด้วย ถ้าพี่น้องเคยอ่านในมัทธิวบทที่สิบแปดนะครับ เป็นเรื่องของ ของนายทาสใช่ไหมครับ เป็นเป็นทาส ที่มีความเมตตาต่อทาส คือทาสคนนี้เขาเป็นติดหนี้กับเจ้านาย ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่บอกว่าเยอะนะฮะ บอกว่าเยอะแล้วก็ วันหนึ่งนายก็เรียกเข้ามาบอกว่าให้ ถ้าเจ้าไม่มีเงินใช้เราเนี่ยให้เอาตัวของเจ้าไปขายพร้อมกับลูกเมียซะเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้เราใช่ไหมครับ ในพระธรรมมัทธิวได้บอกไว้กันว่าเมื่อทาสคนนี้อ้อนวอนกับนาย นายก็ มีความเมตตาใช่ไหมครับก็เลยยกหนี้ให้ ให้เขาอะหนึ่งร้อยเดนาริอันแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเดนาริอันพี่น้องลองไปหาดู ร้อยเดนาริอันเขาก็ยกหนี้ให้ แต่แล้วก็ แต่พอทาสคนนี้ออกไปเจอเพื่อนใช่ไหมออกไปเจอเพื่อนทาสด้วยกันน่ะ เขาก็ไปไปบังคับให้เพื่อนทาสเนี่ยมาใช้หนี้ บีบคอด้วยนะครับบีบคอให้เอาเงินมาให้เอาเงินมาใช้หนี้ ทาสคนนี้เพื่อนทาสคนนี้เป็นเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ อยู่เป็นหนี้อยู่แค่ เอ่อ สิบเดนาริอันหรือไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะครับ เพื่อนทาสคนนี้นะครับเป็นหนี้อยู่ตัวเขาอยู่ นายยกหนี้ให้ร้อยใช่ไหมครับ แต่ว่า เพื่อนทาสคนนี้เป็นหนี้เขาอยู่แค่ สิบเดนาริอัน นะครับคือต่างกันมากฮะ แต่เขาก็บีบคอให้เอาหนี้ให้ใช้หนี้ให้หมดนะครับพอพอความได้ยินถึงหูของนายนายก็เลยไปเรียกทาสคนนี้มานะฮะบอกว่า เรายกหนี้ให้แล้วทำไมไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนทาสด้วยกันนะครับไปบังคับให้เขาใช้หนี้แล้วก็ บีบคอด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ นายก็เลยโกรธนะครับแล้วก็บอกว่าให้เอาคนเนี้ยไปทรมานแล้วก็ไปขังไว้ในคุกจนกว่าจะใช้หนี้หมดนะ อันนี้ก็ภาพเดียวกันเมื่อพระเยซูบอกว่า คนที่มีใจเมตตาเนี่ยพระเจ้าจะทรงเมตตาตอบตอบแทนเขาด้วยนะครับ ในมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าบอกว่าเพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ทรงยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน ครับถ้าเรามีความพยาบาทคาดแค้น พระเจ้าก็ไม่ยกโทษให้เราด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับมันเราควรจะยกโทษให้ซึ่งกันและกัน มีมีใจเมตตาต่อกันและกันใช่ไหมครับ เหมือนที่ นายทาสคนนี้ยกหนี้ให้แต่ทาสคนนี้ไม่ยอมยกไม่ยอม ไม่ยอมยกยกหนี้ให้กับเพื่อนทาสด้วยกัน ไม่ต้องบีบคอนะฮะแต่ว่าขอให้เขาไม่ใช้หนี้ทวงหนี้เบาๆก็พอเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ต้องทวงหนี้หนักขนาดนั้นใช่ไหมครับขนาดนายก็ยังยกหนี้ให้ตั้งร้อยเดนาริอันแล้วใช่ไหม
หมื่น
หมื่นใช่ไหม
หมื่นแต่เพื่อนเพื่อนเป็นหนี้ร้อย
เอ้าผมอ่านผิดที่เหรอ
ไม่เป็นไรก่อนใส่แว่น
<laughs> ต้องตัดแว่นใหม่แล้วครับแว่นไม่ค่อยดี หมื่นหมื่นเทียบกับร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยร้อยเท่านะ ร้อยเท่า หมื่นกับร้อยนะครับ นายยกหนี้ให้หมื่น แต่เพื่อนติดแค่ร้อยก็ไม่ยอมยกหนี้ให้เพื่อนด้วย ซึ่งเป็นเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะฮะ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่ได้รับการยกโทษจากพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะถ้าเรามีใจเครียดแค้นโกรธเคืองและไม่ยอมยกโทษ พระเจ้าบอกว่าพระองค์ก็ไม่ยกโทษให้เราด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ใกล้แล้วใกล้พระเยซูจะมาแล้ว <laughs> อย่าลืมยกหนี้ให้ พี่น้องนะฮะ <laughs> ยกหนี้ ยกหนี้ยกหนี้ความโกรธเคืองสารภาพบาปนะฮะ